แล้วพี่แสน อายุยี่สิบแปด เอาไปคืนตู้ภาคภูมิที่เดียวกัน
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลาย เน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้อ่าอย่างล่าสุดเนี่ยเรา มีน้องน้องคนหนึ่งนะครับอ่าน้องหรือพี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวลองไปถามอายุเขานะครับมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะก็แล้วกันเพื่อน คนหนึ่งแกจะ คอยขอ ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็อ่าโทรมาคุยกันนะครับสอบถามจากตรงไหนดีวะเนี่ย สอบถามเส้น สอบถามเส้นทางอะไรกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ อ่าเหมือนว่าแกพยายามดูช่องผมนะครับเดี๋ยวผมขอ ไปสัมภาษณ์แกนิดนึงถามแกนิดนึงนะเนี่ยคันนี้เลยเขาจอดรอให้เขาจอดรอ อายุมากกว่าพี่หรือน้อยกว่าพี่ ไม่ต้องแล้ว อ่ะสวัสดีครับ ฝากฝากหน่อยถ้าเขาถ้าเขาไม่ให้ติดก็ไม่เป็นไรก็ฝากไว้
ครับ อ๋อติดได้พี่ไม่มีปัญหาครับโอ้สี่ใบเลย
รอแป๊บนึงขอ ขอเดินรอบรถแป๊บนึง
ครับครับ
รอตรงนี้เลย ก็จะเป็น หางก้างหางพนัสนะ เขาจะเป็นหัวน่าจะเป็นหัวจะดีลากหางสองเพลาตัวนี้เป็นหางก้างหางใหม่คลิกเลย นะ หางประจำไหมนี่
จำพี่
อ๋อนี่ประมาณนี้ให้เจอก็ทักทาย ถ้าติดถ้าถ้าติดตามบางฝุ่นเขาไม่ว่าหรอมั้ง
ไม่ว่าครับแต่ว่าถ้าโดนจับเสียค่าปรับเสียเอง
ติด
แต่งแต่งได้แต่ว่าถ้าเราโดนจับเสียค่าปรับเราต้องเสียเองครับ
อ๋อ สติ๊กเกอร์ไม่ไม่ใช่ไม่ได้แต่งมั้ง
ไม่แต่งพี่ได้ครับ
ประมาณนี้อ๋อนี่หางประจำนะ
ใช่ครับ
ล้างเงาแวบเลยตัวนี้มันเป็นเพลาเดียว
อันนี้เลอะแล้วพี่
ตัวนี้เป็นเพลาเดียวเนี่ยนะ
คราวเดียวครับยกล้อได้พี่
เราวิ่งตู้สั้นเราเอาล้อลงเหรอ จำ
เอาเวลาไม่ลงมันกระโดดพี่
อ๋อมันกระดกใช่ไหม
เวลาเวลากระแทกอ่ะมันมันกระโดดแบบหน้ารถมันจะวืบวืบวืบครับ
อ๋อ
ก็เลยเวลาวิ่งรถเปล่ารถเบาเอาลงหมดพี่ยกเว้นตอนเลี้ยว
ก็ เหรอรถเปล่าไม่ต้องเอาลงก็ได้มั้ง
มันกระโดดอะพี่เวลาตกหลุมอะ
ต้องใช้ ต้องใช้ความอดทนนิดนึง <laughs> ตัวนี้จะเป็น อ่าไหนอะโลโก้ของ ยู ดี จี ดี อี สามสามศูนย์เป็นเครื่องสาม สามร้อย สามร้อยสามสิบเป็นอ่าเกียร์ แซด เอฟ เนาะ
ใช่ครับ
ไอที่เขาตบซ้ายตบขวาแปดเกียร์
ใช่เหมือนอีสุอะ
เอาเหมือนอีซูเลย ก็จะเป็น ยู ดี ทรัค นะครับวันนี้ ได้สติ๊กเกอร์นี่ได้มาไงเนี่ย
อันนี้คนเก่าติดครับ
อ๋อ
ที่ร้านมันติดทุกคันนะพี่
มันเป็นสติ๊กเกอร์ ลานตู้แหละ
ครับ
ประมาณนี้จะเป็น ยู ดี ทรัค เครื่องสามสามศูนย์ อ่าบริษัทอะไรเนี่ย w c p
ครับ
อ๋อ แล้ว อ่าขอขอเอาเข้ากล้องหน่อยได้ไหม
ครับ
แล้วไอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือพี่แต่ก่อนพี่ขับรถอะไรอยู่นะ
ผมอะครับ
ครับผม
เคยขับแต่ไม่นานพี่เคยขับรถพ่วงแม่ลูกอะ
ก่อนก่อนจะมาคันนี้ขับไม่ลูกเขาวิ่งอะไรนะ
ครับ วิ่งอ่าขยะ
วิ่ง
วิ่งขยะกระดาษพวกกระดาษสับพวกถุงพลาสติกสับ
อ๋อวิ่งวิ่งอยู่แถวไหนอ่ะ
ไปทำ สมุทรสาครครับ
อ๋อก็คือโซนนี้ก็ก็รู้อยู่แล้วปกติ
ไม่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 ค่อยรู้ครับใช่
ไม่ค่อยรู้เลยอ๋อวิ่งรอบนอก
เพราะว่าวิ่งสมุทรสาครก็ออกกาญจนา อ่าบางบัวทองอ่ะ
อ๋ออ๋อวิ่งแต่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็แล้วแล้วยังไงถึงได้มาวิ่งตู้
ตอนนั้นอยู่อยู่นู่นแล้ว แล้วเอ่อรู้สึกรู้สึกแบบว่าเหมือนว่าร่างกายเรา มันมันเหนื่อย
ขยะมันวิ่งวิ่งวิ่งเยอะ
มันเหนื่อยมันท้อเพราะว่าเพราะว่าเราเพิ่งเพิ่งเป็นรถ
อ๋อ
ครับเหมือนไปหัดที่นู่นเลยครับ
อ๋อ
ใช่แล้วทีนี้เลยก็เลยอยู่ไม่ได้ ครับ
ก็เลยย้ายมาตู้
ก็เลยกลับไปบ้านก่อน
อ๋อกลับบ้านก่อนจะบ้านบ้านอยู่ที่ไหนนะ
กลับไปบ้านมา ประมาณเพชรบูรณ์พี่
เพชรบูรณ์อ๋อแล้วแล้วอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้อายุ ยี่สิบแปดครับ
โอ้ยังวัยรุ่นอยู่เลย
<laughs>
<laughs> สามสิบเจ็ดแล้ว
ครับ
แล้วก็ พอกลับมาเนี่ยมาขับเจ้าคันนี้ใครเขาพามา
น้าที่อยู่ ที่อยู่ใน ในบริษัท
อ๋อเขาขับอยู่ในนี้แต่เขาขับรถพ่วง
ใช่เป็นเป็นคนเป็นคนเก่าตั้งแต่ขับตั้งแต่รถป้ายแดงอะครับ
อ๋อแต่เขาเขาก็เอามาก็เหมือนว่าฝากเลย
ครับ
ฝากเลยอ๋อแล้วก็ได้นั่งกับเขาไหม พอตอนขับตู้อ่ะ
วัน วันแรกใช่ไหมวันแรกวันแรกนั่งกับพี่คนเก่าอีกคนนึงอะ
อ่า เขาให้นั่งกี่วัน
เที่ยววันเดียวครับ
วันเดียวก็จับก็ขึ้นเลย
ใช่ครับ
ก็คือตั้งแต่ขับมาคือคันนี้เลย
ใช่ครับ
กี่ขับมานานยังคันนี้
คันนี้ประมาณสองเดือนแล้วพี่
สองเดือน
ครับ
อ่าแล้วก็มันก็รถใหม่อยู่เนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรดูแค่น้ำก็ไปได้แล้วคันนี้
ครับใช่ครับ
รถใหม่อยู่ แล้วก็แล้วได้ได้ได้รู้จักไอ้ช่องผมได้ไงที่
อ๋อก็ เอ่อตอนนั้นอยากอยาก พอกลับไปอยู่บ้านใช่ไหมก็อยากจะลองกลับมาขับอีกสักทีนึง
อ่า ก็เลยหาข้อมูล
ครับก็เลยหาข้อมูลว่าถ้าเกิดว่างานวิ่งตู้เนี่ยเป็นยังไง
อ่า
ครับก็เลยพิมพ์พิมพ์ไปใน YouTube นั่นแหละ
ที่แน่ๆมันไม่เปื้อนไม่เหมือนผ้าใบ <laughs> ผ้าใบเปื้อนที่แน่ๆมันไม่เปื้อนอ่า
<laughs> ครับ ครับก็เลยพิมพ์ไปหาข้อมูลก็ไปเจอคลิปพี่อะก็ก็เลยเอ่อก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้าที่จะไปวิ่งเดี๋ยวเท้าความก่อนนะ
ยู อ่า อ่า
ก่อนหน้าที่จะไปวิ่งอ่าขยะอะพี่
อ่า
ผมก็อยู่ผมทำงานอยู่พระรามเก้า
พระรามเก้า
ครับแล้วก็ เอ่อเคยเป็นแรงงานของบริษัทเนี้ย
อ่า
แรงงานโหลดของลงตู้อะ
อ๋อก็เราก็รู้รู้จักกันอยู่แล้ว
ก็เลยรู้รู้จักกับน้าคนคนที่เขาไปลงของคนที่ขับคนขับอะ
อ่า อ่าก็ไม่ได้ว่าเป็นญาติจริงๆจังๆ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อถือว่ารู้จักกันกันนับถือกันเป็นญาติโอเคเข้าใจเข้าใจ
ครับ ใช่ ใช่นับถือนับถือนับถือนะ
อ่าอ่า
นับถือแล้วก็ ก็เลย เขาก็เลยบอกว่าถ้าสนใจผมก็ไปนั่งคุยกับเขาเนาะว่ารถไอเกียร์มันเป็นยังไงมันเหมือนอีซูไหมเหมือนฮีโน่ไหมอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาบอกว่าถ้าสนใจเดี๋ยวจะบอกให้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยว่า
อ่า
ใบขับขี่ผมก็เลยบอกเขาว่าใบขับขี่ผมมีแต่ว่าผมขาดประสบการณ์อะไรเงี้ย
อ๋อใบขับขี่เรามีพร้อมอยู่แล้วเนาะ
ใบขับขี่ผมทำไว้ประมาณห้าปีแล้วพี่แต่ว่าประสบการณ์จริงๆอะยังไม่มี
อ่าอ่าดีเยี่ยม ใช่อายุถึงรีบทำเลยผมก็แนะนำหลายๆคน
ครับ ครับ
แล้วพอมานั่งขับแล้วอ่าดูดู YouTube ตอนไหนอ่ะทีนี้
ดู YouTube
ที่เริ่มรู้เริ่มรู้เริ่มรู้จักไอ้ช่องช่องผมอ่ะ
หมายถึง อ๋อเริ่มก่อนก่อนที่จะมาขับแล้ว
ก่อนจะมาขับแล้วอ๋อดู
ใช่ครับรู้จักก่อนที่จะมาขับ ก็ตอนนั้นตอนนั้นดูอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านก็พยายามเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าจะไปอีกทีนึงอะไปทางทางทางนู้นอะเขาก็มีมีคนขับใหม่แล้วเราก็ไปไม่ได้ใช่ป่ะ
อ่า อ่า อ่า
ครับเราก็เลยว่า เออถ้ามันมีงานสายตู้ว่าง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยหามาลองค้นหาคลิปดู
ลองดู อ่า
พอดูก็ไปเจอคลิปพี่ว่าเออเอกสารการรับตู้เขาใช้อะไรมั่งใช้อะไรมั่งอะไรเงี้ยดูทีแรกก็ไม่รู้เรื่องหรอกพี่
อ่า ดูไม่รู้เรื่องแน่นอน
ใช่ใบวาร์ปไป
อ่าคืออะไร
อ่าปล่อยใบล่วงเวลาอะไรเงี้ยครับไม่รู้เรื่องเลย
อ่า อ่า
ครับแต่พอพอมาจับจริงๆอ่ะประมาณอาทิตย์แรกก็เหนื่อยแล้วพี่ท้อเลย
อ่าเริ่มเริ่มอ่า เหนื่อยที่สมองใช่ไหมมันมันเหนื่อยที่สมอง
ใช่ครับเหนื่อยว่ามันเอกสารอะไรมันเยอะแยะแล้ว
อ่า
ไอ ซี ดี ลาดกระบังครับแต่ละประตูเอกสารก็ไม่เหมือนกัน
อ่า ไม่เหมือนกัน
ใบ อี อาร์ ก็ไม่เหมือนกัน
อ่าตอนนี้กี่เดือนนะครับกี่เดือนนะ
สองเดือนครับ
สองเดือนเนี่ยจะถามว่าลานตู้ไม่มีทางรู้จักหมดหรอกตอนผมมาปีหนึ่ง
ครับ
<laughs> มันไม่จำบางทีเคยไปแล้วแต่จำชื่อไม่ได้
<laughs> ครับ
พอเขาบอกอ้าวยังเคยไปยังว่าจำไม่ได้
อ๋อ
ปีหนึ่งอ่ะกว่าจะกว่าจะจำได้แล้วลานมันเยอะ
ครับ
แล้วก็อ่าอย่างใน YouTube มันมันมันช่วยอะไรได้บ้างไหมที่ผมทำ
ช่วยครับช่วยช่วยช่วยได้เยอะครับอย่างเช่นอ่าเข้าท่าเรือ
พอดูดูเข้าใจอยู่ใช่ไหม อ๋อใช่ อ่า
เข้าท่าเรือผมก็ ถามน้าแกที่อยู่ในลานนะครับ
อ่า เมื่อคืนเมื่อคืน
ใช่ถามถามด้วยแล้วก็มาดูคลิปพี่อีกทีนึง
อ่าประกอบ
แล้วก็วาดในกระดาษอีกทีนึงเพื่อความเข้าใจ
อ่าลองดู อ๋อเป็นอ่าคลิปอ่ารีวิวแนะนำเส้นทางละอ่าจากลาดกระบัง
ครับ ใช่ครับแล้วก็แล้วก็คุยกับพี่อีกทีนึง
อ่า add ไลน์คุยกัน
เนี่ยแหละครับถึงมั่นใจถึงจะถึงไปเองได้
อ่า
เนี่ยวันนี้สรุปวันนี้วันนี้ผมเข้าไปท่าเรือมาอีกรอบแล้วนะ
อ่า
ตอนกลางวันนะครับ
อ่าใช่
ผมก็วิ่งทางนั้นแหละ
ก็อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยอย่างแต่แต่บริษัทนะถือว่าเขาหางานเก่งอย่างวิ่งวันละสองรอบ เนาะ
ครับ
มันก็ไม่เสมอไปใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งเอาเอาเข้าๆอาทิตย์หนึ่งกี่รอบ
ใช่ใช่ อาทิตย์หนึ่งโอ้โหอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็มีหยุดวันอาทิตย์นะพี่ที่เหลือก็บางบางอาทิตย์ก็วันละบางอาทิตย์ก็ได้วันละเที่ยว
อ่า วันละเที่ยวก็หกเที่ยวเนาะแต่ถ้าได้วนก็เจ็ดแปดประมาณนี้
ครับบาง ถ้าได้วนใช่เจ็ดแปด
อ๋อถ้าเจ็ดแปดก็ถือว่าคนขับอยู่ได้เถ้าแก่ก็อยู่ได้เนี่ยอย่างอย่างเช่นคันนี้คันเดียววิ่งสองเที่ยวเนี่ย
ครับ ครับ
คลองหลวงกับอะไรนะเนี่ย
ของหลวงกับนวนคร
อ่าเถ้าแก่เขาก็หมื่นกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วรายได้ เขาให้ยังไงนะ
รายได้ก็เงินเดือนเงินเดือนเจ็ดพันครับ
อ่าค่าเที่ยว
ครับค่าเที่ยวค่าเที่ยวก็ ระยะทางพี่ถ้าวิ่งอยู่อย่างอย่างไปคลองหลวงอย่างเงี้ยไปพระรามสองเงี้ยก็หกร้อยห้าสิบ
อ่า แถวๆนี้ อ่าประมาณหกร้อยห้าสิบแล้วรวมรวมสองเดือนแล้วเดือนแรก อ่ารวมรายรายได้ประมาณคร่าวๆให้หน่อยเดือนหนึ่ง
รายได้ประมาณคร่าวๆแล้วพี่
ทั้งเงินเดือนทั้งอะไร
ถ้าเงินเดือนอันนี้รวมรายหักไหม
เอาเอาแต่รายได้ก่อนรายหักแล้ว
เอาแต่รายได้ใช่ไหม ถ้ารายได้ก็สาม
อ๋อมีมีประมาณ
นิดๆประมาณสามนิดๆครับ
คร่าวๆอ่าสามนิดๆแต่ว่ามันก็จะมีรายหักไอ้นู่นไอ้นี่ประกันสังคมอะไรเนาะหัก
ใช่มีหักไอ้นู่นใช่ครับใช่
หลายๆอย่างก็ถือว่าโอเคถ้าสามสามโอเคนะถ้าสายตู้สามโอเค
ครับ ครับ
แล้วแล้วเขามีที่พักไหมร้านเนี้ย
ที่พักมีแต่ว่าตอนนี้รถรถมันเกินห้องพักครับ
อ๋อเราก็อยู่รถเรา
ผมอยู่หน้ารถตลอด
อ๋ออยู่คนเดียวใช่ไหมอันนี้คนเดียวมีมีคนนั่งบนไหมเนี่ย
คนเดียวไม่มีครับ
อ๋ออยู่สบายอยู่แล้ว อ๋อก็อันนี้ก็ฝากไปติดติดได้ป่ะไม่รู้บางบริษัทเขาไม่ให้ติดไง
ก็ ได้ครับ อ๋อ
ติดได้ <laughs> เขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็เก็บไว้
แล้วผมติดติดติดที่หาเลยครับ
อ่า
ได้
อ่ามันก็ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปอะไรนะท่าท่า ท่าท่าปูนท่าก็
ท่าปูนพี่เขาเรียกอะไรนะ ที ซี ที ใช่ป่ะ
อ่าเดิมเขาเรียกว่าท่าปูนมันจะเป็น ที พี ที ที พี ที และมันเปลี่ยนชื่อเป็น
ครับ
ที ซี ที อ่าไทยคอนเน็กอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเป็นชื่อใบกำกับหรือใบขึ้นตู้มันจะเขียนไทยคอนเน็กแต่ว่าเขาจำกันง่ายๆ ที ซี ที
ครับ
T Thailand C China แล้วก็ T เพราะว่าป้ายมันเขียน ที ซี ที เลยมันเปลี่ยนแล้วก็บางทีคนก็งงอ่ะแต่เวลา
ครับ
ใบคืนตู้มันชอบบอกว่าให้ไปคืนท่าปูนหรือไม่ก็บอกว่า ที พี ที
ครับ
มันจะไม่ตรงกับตัวจริงเขาเพิ่งเปลี่ยน
อ๋อ
ง่ายๆก็น่าจะคืนตู้เปล่าได้แค่สามทุ่มใช่ไหมล่ะที่เขาบอกมา
ใช่ครับไม่เกินสามทุ่ม
อ่า ก็เดี๋ยวเราไปเลยก็ขอบคุณมากๆฝากฝากสติกเกอร์ด้วย
ครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากดูคลิปด้วย
ครับ
<laughs> อันเดี๋ยวผม โยกก่อนก็ได้แล้วก็ อ่าแซงไฟเดี๋ยวผมจะขอไปแซงแล้วผมจะเก็บภาพคันนี้วิ่งทั้งคัน
ครับผม ครับผม
อ่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปกันเลย
ครับผม
ครับผม
ครับผมครับพี่
ครับครับครับ ทั้งคันนะ ผ่านตามหน้า ที่จำมาให้แม่ไหม ถ่ายหัวถ่ายหัว ถ่ายทั้งคันไปถ่ายทั้งคัน
อ๋อพี่พี่ขับรถ จ้ะ
เทอยู่
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อยัดดิ่งหลายเล่นบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา ถึงอายบ่รอคือจังณเดชน์ที่ปฏิเสธ